เดี๋ยวมาแชร์ไอเดียหาเงินเอ่อย้อนไปเมื่อ เจ็ด ปีก่อน ผมเคยไปสัมมนานะครับสัมมนาเล็กๆของเขตบางกะปินะครับ ตอนนั้นมันก็จะมีเอ่อผู้ใหญ่เนี่ยในวงการเนี่ยจัดสัมมนา e-com นะครับโซนแต่ละพื้นที่นะครับ ซึ่งซึ่งในในนั้นไปผมไปมันก็คือมีหลายคนอ่ะเออแชร์ไอเดียหลายแบบไม่ว่าจะ flip เอ่อห้องเช่านะครับ แล้วก็มาแบ่งให้คนเช่าหรือว่าเอ่อไปเช่าห้องแล้วก็ให้ฝรั่งมาเช่านะครับ แล้วก็จ้างแม่บ้านเออแบบหลายครั้งเนี่ยมามาทำความสะอาดโดยที่ตัวเองไม่ได้เข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแนวคิดการหาเงินหลาย ๆ แบบ แล้วก็แบบเอาของไทยไปขายต่างประเทศผ่าน eBay Amazon อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่อะไรพวกเนี้ยที่มันพูดพูดเนี่ยคือมันว้าวนะแต่มันทำยากนะมันมันจะต้องมีความรู้อีกอีกหลายขั้นตอนเลย ซึ่งมันมันเกินเกินเอื้อมนะครับ แต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยเออมันมีอยู่คนหนึ่งนะครับออกมาแชร์นะครับเป็นการทำธุรกิจแบบ ไม่ได้ตั้งใจกึ่งตั้งใจนะครับ โดยการที่สิ่งที่เขาทำมาคล้ายๆผมคือเอาสินค้ารอบตัวเนี่ยมามาลงขายในในแพลตฟอร์ม ตอนนั้นมันก็มี Shopee นะครับและ Lazada แต่สิ่งที่เขาน่าสนใจคือมันเกิดจากการที่เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเริ่มธุรกิจแต่กลายเป็นธุรกิจเขานะครับ ก็คือเขาเนี่ยมีแฟนเป็นเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆขับบิ๊กไบค์อะ biker หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาชอบแต่งรถแล้วมันแล้วไอ้แฟนเขาเนี่ยผู้ชายเนี่ยจะไปไอ้ร้านแต่งรถอะทุกวันเลยเขาบอกว่าทุกวันเลยแล้วเขาว่าจะต้องเสียเวลาไปรอนะครับโดยที่ไม่ได้อะไร เพราะว่าแฟนมันแต่งรถอะมันก็ก็ต้องไปนั่งเฝ้านะครับคราวนี้ไอ้ร้านแต่งรถอะมันก็จะมีเท่าที่ผมฟังเนี่ยผมเข้าใจว่ามันจะมีพวกอะไรเอ่อหมวกกันน็อกมีนู่นนี่นี่ที่เกี่ยวกับของแต่งรถอะแล้วของพวกเนี้ยมันจะเป็นเอ่อฐานลูกค้าที่มีตังระดับหนึ่งแต่ของนะมันก็จะราคาแพงละกันนะครับมันไม่ได้ว่าจะหาซื้อได้ทั่วไปนะครับสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นทำที่เขาแชร์นะครับเขาอะว่างเพราะเขาจะต้องไปเฝ้าและอีร้านเนี้ยมันเสือกอยู่หน้าปากซอยเขาคือแฟนเขาที่ชอบแต่งรถก็ไปร้านเนี้ยน่าจะแบบ ไปประจำจนเป็นร้านประจำอะช่วงแรกเขาก็เลยเอามือถือเนี่ยนะครับไปถ่ายรูปนะครับสินค้าในร้านตอนที่ไปรอแฟนเนี่ยโดยที่มันเสียเวลามันไม่ได้ทำอะไรเลยมันเลยเอามือถือไปถ่ายรูปมันเป็นสินค้าจริงรูปจริงแต่ช่วงแรกเนี่ยเขาแอบถ่ายเขาไม่ได้บอกเจ้าของร้านเลยนะครับไอ้เจ้าของร้านมอมอเตอร์ไซค์แต่งเนี่ยไอ้บิ๊กไบค์อะไรเนี่ยไม่ได้บอกก็คือเขาเริ่มจากการถ่ายหมวกกันน็อกนะครับทีละรุ่นทีละรุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็เขาขายเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะแต่คือก็คือถ้าในวงการเขาจะเรียก drop หรือ flip ของนะครับก็ถ่ายแล้วก็เอาเอาเอาไปลงเอาไปลงร้าน Shopee ตัวเองโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตอ่าพูดประมาณนี้ก็คือจริงๆเราก็เหมือนไปถ่ายอะถ่ายแล้วก็ไปลงอะปรากฏว่า เขาเริ่มขายได้แล้วกำไรต่อใบเนี่ยมันมันแบบสี่ห้าร้อยอะคือกำไรมันเยอะนะครับอ่าแต่คราวนี้ในการทำธุรกิจมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นมันเริ่มมีกรณีที่ของตีกลับนะครับสั่งแล้วก็ตีกลับเออของอาจจะแบบมีตำหนิหรืออะไรประมาณนี้นะครับพอเขาขายตอนแรกเขาไม่ได้บอกแล้วเขาก็ไปซื้อทุกวันเลยนะแล้วก็ไม่ได้บอกว่าเอาเอาไปทำอะไรคือเขาก็เดินมาหน้าปากซอยแล้วก็ซื้อนะครับซื้อแล้วก็ไปแพ็คแพ็คแล้วก็ส่งก็กำไรห้าร้อยพันหนึ่งคือขายได้คือแบบคือมันมันกลายเป็นเยอะเลยในในเจ็ดปีที่แล้วเนี่ย อ่าพอขายได้เยอะๆแบบเฮ้ยเริ่มเยอะแล้วมันผิดปกติแล้วใครบ้ามามาซื้อหมวกกันน็อกทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ไปพูดตรงๆกับเจ้าของร้านนะครับแต่ด้วยแฟนเขาน่าจะไปทำรถบ่อยก็คงสนิทก็คุยตรงๆว่า เขาเอาสินค้าเนี่ยไปขายในออนไลน์นะครับจะช่องทางไหนไม่รู้นะครับแต่ตอนนั้นจำได้ว่าคือเขาเริ่มขายใน Shopee Lazada แล้วในยุคนั้นน่ะค่าคอมมิชชั่นอะไรมันไม่ได้หักนะมันมันแทบจะฟรีทุกอย่างนะค่าขนส่งเนี่ยถ้าคุณใส่น้ำหนักเกินแม่งยังได้กำไรค่าขนส่งด้วยในในยุคนั้นนะที่ผมขายกันแล้วสามารถใส่ตัวเลขอ่ะบวกค่าขนส่งเองได้ได้เลยอยากจะส่งเอ่อขนส่งไหนแล้วเอา tracking มาหยอดเองอ่ะคือทำได้นะครับตอนนั้นมันมันมันง่ายขนาดนั้นเลยนะอ่ะคราวนี้เขาก็เลยไปพูดตรงๆว่าเขาว่าเอาสินค้าเนี่ยอ่ะไปขายนะอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่า เจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าเอ้างั้นมาถ่ายรูปเลยจะเอาตัวไหนอะถ่ายเลยแล้วถ้าตัวไหนมันตีกลับหรืออะไรอะมาเคลมเคลมที่ร้านนะครับไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปสต็อกกลายเป็นว่าเขาเริ่มจากที่ไม่ได้รู้อะไรเลยแล้วก็ลองเกิดจากแค่ไปรอแฟนเนี่ยกลายเป็นธุรกิจนะครับปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้เจอเขาละเพราะว่าตอนนั้นมันมีแต่คนไม่รู้จักมารวมตัวกันแล้วก็ประชุมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือ รอบตัวเราเนี่ยรอบบ้านเราเนี่ยมันมีธุรกิจคนที่เขาลงทุนอะเยอะแยะมากมายคือเขา action ไปหมดแล้วสต็อกให้เราหมดแล้วนะครับเราก็แค่หน้าด้านนะผมใช้คำว่าหน้าด้านนะครับลองนะครับจะถ่ายรูปจะอะไรแล้วก็ไปบวกราคาตามที่ มันไม่เข้าเนื้อเราเนี่ยแล้วคุณไปลองขายนะครับแล้วหลังจากนั้นก็คือกลายเป็นว่าผู้หญิงคนนี้นะที่เขาแชร์เนี่ยเขาก็ถ่ายรูปสินค้ายกร้านเลยกลายว่าหลังจากนั้นอ่ะกลายเป็นว่ามันกลายเป็นธุรกิจของเขาไปเลยในออนไลน์โดยการที่เขาไม่ได้สต็อกเลยสักชิ้นเดียวส่วนไอ้เจ้าของร้านนั้นอ่ะเท่าที่ผมเคยเคยฟังตอนนั้นที่เขาแชร์น่ะคือคนที่มันเก่งขายออฟไลน์อ่ะมันก็ไม่ได้เหมาะที่จะขายออนไลน์มันไม่ใช่ทุกคนอ่ะกระโดดมาต่อให้เขากระโดดมาเขาก็อาจจะทำราคาได้ไม่ทันทีหรือขายคือมาทีหลังอ่ะมันไม่ได้ว่าเปิดร้านปุ๊บเราจะขายได้ยกเว้นอย่างเดียวเลยคือเขาขายตัดราคาอันนี้คืออันนี้ก็จะเป็นเรื่องนานาจิตตังนะครับที่เจ้าของอาจจะมาขายแข่งกับเราได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เรามองแค่ในมุมว่า ถ้าเราเริ่มเริ่มได้ทำนะครับแล้วเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยต่อให้มันขายได้น้อยแต่กำไรมันเยอะอะคือไอ้พวกที่เจ้าของร้านแล้วมันขายเยอะๆปริมาณออเดอร์เยอะเนี่ยบางทีมันอาจจะเท่ากับเราที่ขายแพงๆแล้วแบบออเดอร์น้อยอะแบบหนึ่งออเดอร์เท่ากับมันสิบออเดอร์หรือห้าออเดอร์อะ มันจะมีมุมนี้ด้วยแล้วการตั้งของแพงเนี่ยจริงๆมันก็มีหลักจิตวิทยาคือคนซื้อเข้าใจว่าของแพงคือของที่ดีอีของถูกอะคือของแบบอาจจะแบบก๊อปเกรด เอ หรือว่าอาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยหรือร้านไม่น่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยมันมันมีหลายหลายมุมหลายมิติแต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะทำในออนไลน์ได้คืออย่าไปตัดสินใจนะครับราคาตั้งเนี่ยขายเนี่ยแทนแทนลูกค้านะครับเท่าที่ผมขายมาเนี่ยตอนนี้น่าจะเข้าปีที่สิบผมไม่เคยขายของ เอ่อราคาถูกเลยแพงกว่าทุกเจ้าใน Shopee ด้วยแต่ก็ขายได้เพราะเราตั้งราคาที่อยู่ในสิ่งที่เราไม่เข้าเนื้อไอ้คนที่ขายเข้าเนื้อเข้าเนื้อเนี่ยคือมันไปเล่นสงครามตัดราคาแล้วเขาต้องสต็อกของแต่หลักการของพวกผมเนี่ยทำกันมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้องสาวอะไรเนี่ยคือแทบจะแบบหาออเดอร์มาก่อนแล้วไปทำธุรกิจหรือสั่งของมานะครับก็อยากจะเล่าแชร์ให้เราฟังว่ามันมีมุมในการทำธุรกิจเนี่ยในรูปแบบนี้ด้วยนะครับในปัจจุบันเนี่ยมันทำยากขึ้นอยู่บ้างแต่มันก็ยังพอเป็นไปได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ไอเดียคือบางทีของรอบตัวเราอ่ะหรือญาติพี่น้องหรือเขาทำธุรกิจอยู่แล้วเราก็แค่ถ่ายรูปนะครับแล้วก็เอาไปโพสต์ขายได้ได้ออเดอร์นะครับมันอยู่ในไทยอ่ะคุณจะใช้เวลาสักกี่วันเชียวที่พยายามจะหามาส่งลูกค้า นะครับนี่นี่คืออยากจะแชร์ไอเดียว่าเออมันมีวิธีหาเงินอย่างนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ก็พิมพ์ว่ารับทราบนะครับเออหรือพิมพ์พิจิก็ได้จะได้รู้ว่าโอเคเข้าใจตรงกันนะครับว่ามันมีการหาเงินอย่างนี้ในโลกออนไลน์นะครับผม